สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนออินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง หรือ Internet of Things เรียกสั้นๆว่า IoT โดยดิฉันนางสาว Fahsai วิเศษมณีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนิดา ทองโคตรค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยากร สุกวีค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง หรือ IoT คือการที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามารถเชื่อมโยงและส่งข้อมูลผ่านกันโดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยที่มนุษย์ไม่ต้องเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูล จึงทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาๆกลายเป็นอุปกรณ์ที่มีความอัจฉริยะมากขึ้น
ความสำคัญของอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง หรือ IoT นะคะ IoT สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้ เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เซ็นเซอร์ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ โดย IoT มีความสำคัญในหลายด้านได้แก่ 1. ความสำคัญด้านการทำงาน โดยอุปกรณ์ที่ทำมาจาก IoT จะสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ โดยจะเป็นการลดแรงมนุษย์ค่ะ 2. เพิ่มประสิทธิภาพในการหาข้อมูล โดยข้อมูลที่ได้รับจาก IoT จะสามารถได้รับข้อมูลได้ละเอียด และลึกกว่า 3. ยกระดับคุณภาพชีวิต โดยมีระบบบ้านอัจฉริยะ เช่น อุณหภูมิ แสง และสามารถควบคุมระบบความปลอดภัยของบ้านได้ในระยะไกลค่ะ 4. เรื่องสุขภาพ โดย IoT จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า สายนาฬิกาวัดชีพจร โดยสายนาฬิกาวัดชีพจรจะสามารถส่งข้อมูลให้แพทย์แบบเรียลไทม์ได้ 5. พัฒนาเมือง เช่น ไฟแดงอัจฉริยะ ไฟถนน และเก็บขยะอัตโนมัติค่ะ
สถาปัตยกรรมอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง 1. ชั้นรับรู้ แสดงตรวจจับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม 2. ส่งข้อมูลผ่านอุปกรณ์ไปยังระบบประมวลผลผ่านเครือข่าย 3. ชั้นประมวลผล วิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล 4. ชั้นการใช้งาน แสดงผลและควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ และในวันนี้พวกเราก็ได้นำเสนออินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ